คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ช่วงนี้นะฮะลูกบอลก็อยู่กับท่าน รองศาสตราจารย์ดรช่วงโชตินะครับผมท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแห่งนี้นะครับผมสวัสดีครับท่านครับผมต้องขอสอบถามท่านหน่อยสิฮะว่า มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาแห่งนี้นะครับก่อตั้งเป็นศูนย์พักพิงขึ้นได้อย่างไรครับ
ออกคือในเบื้องต้นก็เราก็มานั่งประชุมกับผู้บริหารกันนะครับว่าเราจะรองรับในส่วนตรงนี้ได้ไหมเนื่องจากเราดูแล้วเนี่ยเรามีศักยภาพของเราก็คืออยู่ที่โรงยิม
ครับ ครับผม
นะครับศูนย์กีฬาเนี่ยเราคง รับผู้พักพิงได้ประมาณ600ถึง800คน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ประชุมก็เห็นว่าเรารับรองได้พอดีประจวบเหมาะกับคปภ.
ครับผม
นะฮะแล้วก็ในทางของช่วงติดต่อมา
ครับผม
ว่าจะรองรับผู้ ประสบอุทกภัยได้จำนวนเท่าไหร่บ้างแล้วก็แจ้งไปประมาณ 1,000 คน
ครับผม
นะครับเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะ
ฮะ
แล้วก็พอหลังจากนั้น1สัปดาห์มาก็มีเริ่มมีผู้อพยพเข้ามากันนะครับประปราย
ครับผม
นะครับ
ก็คือแบบว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยที่เราเปิดศูนย์มาอันนี้เปิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะฮะ
ผมจำไม่ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับ
1สัปดาห์แล้วก็ตอนนี้ก็มีผู้อพยพเนี่ยทยอยเข้ามาพักอยู่ณปัจจุบันนี้มีประมาณกี่คนแล้วครับ
นะ ครับ เคลียร์เข้ามาครับ 568 คนครับ
568 คนที่พักพิงอาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับผมและต้องถามหน่อยนะฮะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในเรื่องของการดำเนินงานทางการช่วยเหลือประชาชนแล้วยังมีหน่วยงานไหนหรือว่าภาคไหนที่มาช่วยเหลือด้านนี้บ้างไหมฮะ
ครับ ครับ คือขณะนี้ก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเป็นภาคเอกชนที่เข้ามาให้การช่วยบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสารไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำปลาอาหารต่างๆนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเอกชนแต่ภาคในส่วนของภาครัฐเนี่ยยังไม่มีนะครับเราเองก็ยังใช้เงินของมหาวิทยาลัยอยู่ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้ยังไงก็ขอความอนุเคราะห์ในเรื่องของผู้บริจาคนะครับโดยทั่วไปในการที่จะ
ครับผม ครับผม ฮะ อืม ครับผม
มาดูแลนะครับซึ่งมหาลัยเราเองเนี่ยเราก็เตรียมทั้งอาหารทั้ง3มื้อนะครับคือตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นให้กับทำที่โรงครัวของโรงเรียนสาธิต
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับให้บริการกับผู้ประสบภัยกันทั้งหมดนะครับ
ฮะ แล้วณปัจจุบันนี้ต้องถามท่านว่าท่านคิดว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ย มีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนฮะ
คือขณะนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่ครับว่าถ้าไม่มีกรณีปัญหาของน้ำหลากนะ
ครับผม ฮะ
แต่มาอีกก้อนหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่น่าที่ไปมีประเด็นปัญหาอะไรนะครับเรื่องความปลอดภัยอื่นๆเนี่ยผมก็ในมหาวิทยาลัยเราก็ได้เตรียมการกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรปภ.
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่พนักงานของเรานะครับในการที่ให้การดูแลความปลอดภัยของผู้ที่ประสบภัยอยู่ที่นี่ครับ
ฮะ ครับผม อืม
ก็เป็นห่วงเรื่องเดียวก็คือว่า หลังมหาลัยก็ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ครับผม
ก็ไม่ก็ประมาณ300 เมตรนะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดเขื่อนอะไรต่างๆแถววัดราชาเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมาก็จะเกิดด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทางเขต
ครับ
พื้นที่หรือกทมก็ตามครับว่าในเขื่อนของวัดราชาเนี่ย
ครับ ฮะ
มหาวิทยาลัยก็เข้าไปช่วยนะฮะ
ฮะ
ทีนี้ก็อยากจะให้มาเฝ้าระวังดูสักนิดหนึ่งเพราะตรงนี้ก็เป็นช่วงของที่เราเป็นศูนย์อพยพด้วยครับ
ครับผม ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าผมพูดถึงถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาเกิด accident ขึ้นมาว่าเกิดมีปัญหาน้ำเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะฮะ
ครับ
ประชาชนที่เขาพักอยู่ที่นี่เนี่ยจะต้องอพยพไปที่อื่นหรือเปล่าหรือจะยังไงฮะในการดูแลตรงนี้
คือเราก็ต้องดูครับถ้าไม่ตัดน้ำตัดไฟก็คงยังอยู่ได้แต่คิดว่าได้ประสานกับทางของชลบุรีไว้
ครับผม
นะครับของกระทรวงศึกษาธิการที่ชลบุรีเนี่ยว่าถ้าเรามีปัญหาเราก็คงจะต้องประสานทางนู้นให้รับจากตรงนี้เข้าไปครับ
ฮะ อืมครับผมแล้วณปัจจุบันนี้ครับเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้ประสบภัยที่จะมาพักพิงศูนย์พักพิงแห่งนี้เนี่ยมีการคัดเลือกยังไงครับ
คือเราไม่ได้คัดอะไรก็ทุกคนนะครับยกเว้นว่าคนผู้ป่วยนะครับเพราะว่าเราผู้ป่วยเราไม่สามารถรับได้เนื่องจากเราไม่มีแพทย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าในส่วนที่ผู้ป่วยเข้ามาทุกคนเนี่ย
ฮะ ครับผม ครับผม ฮะ
เราก็จะให้สาขาวิชาพยาบาลของเราเองเนี่ย
ครับผม
เจ้าหน้าที่ของเราเองได้ตรวจดูแลสุขภาพในเบื้องต้นนะครับในกรณีที่
ครับ ฮะ
เป็นมีไข้มีอะไรนะ
มีไข้
ไปป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขอให้ไปที่อื่นนะครับก็คือจะบางทีก็อาศัย
ป่วยมาหรือเปล่า ครับผม
อะไรนะจสร้อยบ้างนะครับแล้วก็ที่อื่นในประสานการที่จะรับผู้ป่วยเขาเอาเข้าไปอยู่ที่หน้าศูนย์อื่นเพราะศูนย์เราไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ครับ
ครับ อืมก็คือว่าอาจจะเป็นในส่วนของประชาชนที่ปกติไม่มีภาวะที่แบบว่าเป็นโรคร้ายแรง
ใช่ครับ
หรือว่าบางทีเป็นโรคที่ต้องอยู่กับแพทย์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับผมก็อาจจะต้องอยู่ใน
ใช่ใช่ครับต้องดูแลรักษาครับ
พื้นที่ของเขตอื่นแต่ก็เขตนี้เนี่ยคือเต็มที่เลยสำหรับประชาชนคนไหนที่อยากจะมา
อ่าฮะ ครับ ครับ
ศูนย์พักพิงแห่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
และอย่างนี้ผมถามหน่อยสิครับว่าท่านเนี่ย มีแผนพัฒนาต่อไปในเรื่องของศูนย์พัฒนาแห่งนี้อย่างไรครับ
คือ ของเราเองก็จริงๆว่ามาวันนี้เนี่ยในเรื่องของศูนย์เราก็ต้องดูเพราะว่าวันนี้มาอะไรก็รองรับได้ถึงวันที่10เท่านั้นเอง
ครับผม 10
แต่ 14 10พฤศจิกาตุลา
ตุลาพฤศจิกายนนี้ใช่ไหมฮะ
พฤศจิกาครับเพราะเนื่องจากว่าวันที่14เราก็จะเปิดนะครับ
ฮะ ครับผม
ที่ก็ยังไม่แน่ใจว่าที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะไปยังไงบ้างก็ได้เตรียมการประสานกับหน่วยงานต่างๆไว้นะครับกรณีที่เปิดมหาวิทยาลัยแล้ว
ฮะ ครับผม
เราก็จะไม่สามารถที่จะรองรับได้ซึ่งเราก็แจ้งกับผู้ที่อพยพมาอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ครับผมแล้วอย่างงี้แบบว่าประชาชนที่เขาอพยพมาอยู่ที่นี่เมื่อท่านบอกไปอย่างงี้ว่าในวันที่14เนี่ยจะต้องแบบว่าย้ายออกไปณศูนย์พักพิงที่อื่นประชาชนพูดอะไรบ้างไหมครับ
ก็ยังครับวันนี้ก็คงคิดว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายจนถึงวันที่
ฮะ
10 หรือ 14นะ
ครับผม
ก็หวังว่าในสัปดาห์หน้านี้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าที่จะดีขึ้นนะครับ
ครับผมแล้วท่านคิดว่าสถานที่แห่งนี้ณศูนย์แห่งนี้เนี่ยตอนนี้ยังมีอะไรที่ขาดเหลือบ้างอะครับ
ครับ ก็คงจะเป็น เรื่อง ถ้ายานี่ก็เหมือนกัน วันนี้ก็คือยาที่เรามีอยู่นะครับในของศูนย์ของพยาบาลเราเองเนี่ยมันก็ไม่พอนะถ้าจะได้ยาสามัญประจำบ้าน
ฮะ ครับ ฮะ ครับผม
ก็มาช่วยบ้างอันนี้ก็จะได้ช่วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเด็กเล็กต่างๆที่มีอยู่ตั้งแต่2
ครับผม
เดือนนะครับขึ้นมานี่ก็แต่วันนี้ก็มีผู้เข้ามาช่วยบ้างเรื่องของนม
ฮะ ครับผม
ของแพมเพิร์สของผ้าอ้อมนะฮะซึ่งตัวนี้ก็คิดว่า
ฮะ ครับผม
แล้วเรื่อง อาหารต่างๆผมว่าก็ยังมหาลัยก็ยินดีที่จะ รับบริจาคในส่วนตรงนี้อยู่เนื่องจากว่าเราต้องดูแลคนประมาณ
อืมมันก็คือ
500-600 คนเนี่ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอาหาร3มื้อนี่ก็ต้องพอสมควรแหละครับ
ครับผมก็คือพอถ้าเกิดว่าอะไรที่ขาดเหลือประชาชนทั่วไปหรือว่าจะในหลายๆภาคส่วนก็สามารถนำมาบริจาคที่นี่ได้เหมือนกันนะครับต้องถามท่านหน่อยสิฮะว่าเจตนารมณ์ที่ท่านเนี่ยจัดหรือว่าก่อตั้งที่นี่เป็นศูนย์พักพิงอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ คงผมว่าเป็นเรื่องคือคนเราเห็นว่าสภาพของการ อุทกภัยปีนี้เนี่ยมัน มหึมามหาศาล
ครับผม
ถ้าเราจะช่วยบอดเผารัฐบาล ผ่อนเบานะครับผ่อนปรนจากรัฐบาลบ้างแล้วก็อีกอย่างคนที่เดือดร้อนเนี่ย
ฮะ
ก็เชื่อนะครับว่าหลายคนที่ทำงานอยู่แล้วก็ไปอยู่แถวพุทธมณฑลบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับผม
คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ทำงาน
ฮะ
นะครับไม่ไปที่ไหนไม่ได้ก็มาอยู่ที่นี่แล้ววันนี้อย่างกลางวันเนี่ยเขาก็ไปทำงานเพราะบริษัทหลายหรือหน่วยงานหลายที่ยังไม่ปิด
ครับผม ครับผม
แล้วก็เชื่อเขาเป็นการแบ่งเบาภาระของรัฐบาลในส่วนหนึ่งและขณะเดียวกันก็ในเรื่องของจิตใจนะครับเราก็คิดว่าคนไทยไม่ได้มีความทุกข์แล้วก็ต้องอยากจะช่วยกันนะครับในเรื่องต่างๆนี้นะครับอย่างอื่นเราไม่ได้มีคิดอะไรครับเพราะมหาลัยนี่ก็บอกว่าเราไม่ได้ขออะไรที่ในลงทุนในอื่นในเบื้องต้นเลยไม่ขออนุญาตใครไปแล้วเราก็จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นบริการให้กับชุมชนประชาชนทั้งหลาย
อืม ฮะ อืม ครับ อืม ก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกว่าศูนย์พักพิงแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาโดยท่านเอง
ใช่ครับ
ครับผมเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วต้องถามนิดหนึ่งสิครับว่าเมื่อเห็นแบบว่าประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนอยู่ประสบปัญหาภาวะน้ำท่วมกันในหลายๆภาคส่วนในหลายๆพื้นที่เลยจริงๆนะครับต้องถามว่าท่านมองเห็นอะไรดีๆเกิดขึ้นตรงนี้บ้างหรือเปล่าเมื่อแบบว่ามันมีสิ่งร้ายเกิดขึ้นมันก็ต้องมีสิ่งดีเกิดขึ้นบ้างอะครับ
ครับ ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับเรามีนอกจากเราช่วยเรามีอยู่3แผน
ครับผม
ไอ้ตรงนี้จะเป็นแผนที่ช่วยปัจจุบันทันด่วนเมื่อก่อนนี้เราก็เอาข้าวเอาน้ำต่างๆไปอยุธยาไปทั้งหลายบ้างนะครับอันนี้เป็นแผนที่เยียวยาอยู่ตรงนี้แล้วก็ทีนี้หลังจากนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าพักฟื้นก็คือ
ครับผม ครับ ครับผม
เราก็จะมีนักศึกษาสาขาพยาบาลสาขาแพทย์แผนไทย
ครับผม
อุตสาหกรรมอาหารคหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า
ครับ
พวกนี้เราก็จะให้อาจารย์เขาคณบดีเนี่ยเซตทีมขึ้นมาเพื่อที่จะในเรื่องของฝึกอบรม
ครับผม
หลักสูตรระยะสั้นในการที่เขาจะไป
ครับ ช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองหรือจะไปประกอบวิชาชีพด้วยส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราก็เตรียมหนึ่งอันที่สองอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ฮะ ครับผม ครับผม
หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยเราก็จะให้นักศึกษาในสาขาที่เกี่ยวกับทางด้านทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรืออื่นๆเข้าไปเพื่อที่จะช่วยดูแลเรื่องของ
ครับ การซ่อมแซมไฟที่บ้าน
ซ่อม ในการซ่อมแซมไฟฟ้าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะอันนี้ก็เป็นเฟสที่ 3หลังจากที่
ฮะ ครับผม ฮะ ก็คือแบบ
น้ำท่วมลดลงแล้ว
ว่าอยากจะให้แบบว่าพอถึงเวลามีปัญหาวิกฤตแบบนี้เนี่ยก็อยากจะเห็นประชาชนหลายๆภาคส่วนที่แบบว่าเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะต้องถามท่านหน่อยสิฮะว่าที่นี่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์อย่างไรบ้างที่ให้ประชาชนเข้ามาพักที่นี่ฮะ
ใช่ครับ คือเริ่มแรกเราก็มีวิทยุชุมชนของเราเองอันที่สองก็คือเว็บไซต์
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ฝากไปทางจสร้อยบ้างอะไรบ้าง
ฮะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ ที่เกี่ยวกับ สถานีโทรทัศน์ไปวิ่งบ้างนะครับ
ครับผม ฮะ
ว่าเรายินดีที่จะรองรับผู้ป่วยผู้ที่ประสบภัยนะครับเข้ามาในครั้งนี้
ครับผม ก็คือสามารถที่จะเข้ามาพักพิงที่แห่งนี้ได้นะครับ
ครับ
ผมอยากจะให้ท่านนะฮะ ฝากนิดนึงถึง กำลังใจ อะไรหลายๆอย่างให้กับผู้ที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมอยู่ฮะ
คือถ้าเรามาดูสภาพการในขณะนี้นะผมว่า มันประเทศไทยมันเหมือนกับเกิดอะไรสักอย่างวิกฤตอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งที่ทุกคนเนี่ย
ฮะ
มันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแพนิค
ครับผม
จะ ระมัดระวังจะระแวดระวังอะไรตลอดเวลาจะเป็นทุกข์ที่อยู่ในใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องทำใจกันแล้วก็
ฮะ
เราคนไทยผมก็เชื่อนะครับเราไม่แล้งน้ำใจกันหรอกขอให้ช่วยกันเถอะคนละไม้ละมือ สักวันหนึ่งเราก็คิดว่าเราคงจะ
ผ่านพ้นวิกฤต
ผ่านพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไป
อืม
และผมก็เชื่อว่าภาครัฐก็คงจะเห็นแล้วว่าในการวางแผนระยะยาวของเรื่องนี้เนี่ย
ฮะ
ปีนี้ก็คงไม่ใช่เกิดเท่านี้ปีหน้าอาจจะหนักยิ่งกว่านี้นะครับหากถ้าเราได้รับประสบการณ์จากตรงนี้เข้าไปผมว่ามันน่าที่จะเยียวยาหรือแก้ปัญหาหรือป้องกันที่สำคัญที่สุดป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอีกมันก็เหมือนกับเกิด
ฮะ
ภัยพิบัตินะครับมหาศาลที่ขึ้นกับประเทศและเสียหายกันเป็นไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะอันนี้ก็คิดว่าคนไทยวันนี้นะครับอย่างไรก็ต้องรักสามัคคีกันในการที่เราจะให้ผ่านวิกฤตนะครับใน
ฮะ
น้ำท่วมในครั้งนี้ไปครับ
และในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีมากๆนะครับและเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตท่านนะฮะไปเยี่ยมชมศูนย์แห่งนี้นะฮะว่ามีพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผม
ครับยินดีครับ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับกลับมาเดี๋ยวลูกบอลจะพาคุณผู้ชมนะฮะมารู้จักพื้นที่ของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาแห่งนี้นะครับต้องบอกเป็นราชภัฏที่แบบว่าโหยิ่งใหญ่มากภายในศูนย์จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ